โดยทั่วไปนะครับการเลี้ยงห่านเนี่ยเลี้ยงเพื่อขายเป็นห่านเนื้อนะครับส่วนส่วนการที่เริ่มเลี้ยงเนี่ยต้องดูความต้องการของตลาดด้วยอาทิเช่นนะครับความต้องการของตลาดสำหรับห่านเนื้อเนี่ยมีความต้องการมากในเทศกาลตรุษจีนดังนั้นนะครับผู้เลี้ยงจะต้องเลี้ยงล่วงหน้าก่อนเทศกาลตรุษจีนเนี่ยอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเป็นต้นนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วการเลี้ยงห่านเนี่ยมีการเลี้ยงกันตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันมีตลาดเฉพาะกลุ่มอยู่แล้วนะครับในการรองรับในการในการเลี้ยงห่านของเกษตรกรนะครับ ทีนี้เรามาเรียนรู้นะครับ การฟักไข่ห่านกันนะครับระยะในการฟักไข่ห่านเนี่ยครับหนึ่งนะครับห่านพันธุ์ทั่วๆไปเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง วันนะครับส่วนที่สองนะครับส่วนส่วนที่สองนะครับห่านพันธุ์แคนาดาและพันธุ์อียิปต์เชียนเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบห้า วันในการฟักนะครับก็คือห่านทั่วไปเนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบสอง วันแต่แต่ส่วนห่านพันธุ์แคนาดากับพันธุ์อียิปต์เชียนเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบห้า วันนั่นเองนะครับคือเขาแค่แตกต่างกันแค่นี้เองไม่ไม่เยอะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการฟักไข่ห่านนะครับมันมีอยู่สองวิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกก็คือการฟักด้วยวิธีธรรมชาตินะครับการฟักแบบนี้โดยใช้แม่ไก่แม่เป็ดเทศแม่ไก่งวงหรือแม่ห่านเองก็ได้นะครับแม่ไก่สามารถฟักได้ครั้งละ ห้าถึงหก ฟองนะครับเป็ดเทศและไก่งวงนะฟักได้ครั้งละ แปดถึงสิบ ฟองนะครับแม่ห่านเองนะครับฟักเองเนี่ยแม่ห่านฟักเองเนี่ยจะฟักได้ครั้งละ สิบถึงสิบสอง ฟองนั่นเองนะครับ วิธีการฟักไข่นะครับผู้เลี้ยงจะต้องจัดทำรังฟักไข่สำหรับให้แม่ไก่หรือแม่ห่านเนี่ยกกไข่นะครับพื้นรังไข่นะครับรองด้วยหญ้าแห้งหรือฟางข้าวก็ได้นะครับก่อนให้แม่ไก่หรือแม่ห่านฟักไข่จะต้องทำ ทำการกำจัดไรหรือเหาตามตัวเสียก่อนนะครับรังไข่นะครับควรจะอยู่ใกล้บริเวณที่ให้อาหารและน้ำนะครับเพื่อเขาจะได้ลุกมากินอาหารและน้ำได้นั่นเองนะครับ และอยู่ในในที่ที่แม่ไก่นะหรือแม่ห่านเนี่ยไม่ถูกรบกวนในระหว่างฟักไข่ก็คือให้เขาอยู่ในสัดส่วนของเขาโดยไม่ถูกการรบกวนนะครับหากมีการช่วยกลับไข่คือคือเราเนี่ยสามารถกลับไข่ได้วันละ สามถึงสี่ ครั้งนะครับจะเป็นผลดีมากทำเครื่องหมายตามด้านยาวของฟองไข่ไว้การสับสนนะครับคือเวลาเราสลับไปเนี่ยเราจะได้รู้ว่าฝั่งไหนขึ้นฝั่งไหนลงนะครับการกลับไข่ให้กลับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับก็คือพลิกกลับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยโดยพลิกเอาด้านตรงข้ามขึ้นมาเลยนะครับ ทีนี้เราก็ต้องทำเครื่องหมายไว้เพื่อเราจะรู้ว่าเราพลิกด้านไหนไปแล้วนั่นเองนะครับการฟักไข่ข้อที่สองนะครับก็คือการฟักไข่โดยใช้ตู้ฟักนั่นเองครับ ขั้นตอนในการฟักไข่ห่านโดยใช้ตู้ฟักเนี่ยมันจะมีขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการคัดเลือกขนาดของรูปร่างของไข่ห่านเข้าฟักนะครับไข่ห่านเนี่ยที่นำมาเข้าตู้ฟักควรจะมีขนาดที่สม่ำเสมอลักษณะของฟองไข่ครับรูปร่างต้องไม่กลมหรือแหลมเกินไปนะครับเปลือกไข่เรียบไม่มีขรุขระไม่มีรอยยุบนะครับไม่มีรอยร้าวหรือแตกเพราะจะทำให้การฟักออกไม่ดีนั่นเองนะครับแล้วจะส่งผลให้อากาศภายในตู้ฟักเสียอีกด้วยนะครับเพราะว่ามันอาจจะระเบิดได้นะครับ ขั้นตอนที่สองในการฟักไข่โดยใช้ตู้ฟักนะครับการก็คือ การเก็บรักษาไข่ก่อนนำเข้าตู้ฟักนั่นเองนะครับ ตามปกติแล้วเนี่ยจะเก็บไข่ห่านเข้าตู้ฟักเนี่ยทุกๆเจ็ดวันนะครับ ในกรณีที่มีไข่ห่านจำนวนไม่มากเนี่ยแต่ถ้ามีจำนวนมากเนี่ยก็ทุกๆ สามถึงสี่ วันนั่นเองครับ ในการเก็บรักษาไข่ห่านเนี่ยเพื่อรอเข้าตู้ฟักเนี่ยควรเก็บในในห้องที่มีอุณหภูมิ อยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาฟาเรนไฮต์หรือมีความชื้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ควรกลับไข่ อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อไม่ให้ไข่แดงเนี่ยติดกับเปลือกนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับขั้นตอนที่สามนะครับในการนำไข่เข้าตู้ฟักในการฟักไข่โดยตู้ฟักเนี่ยก็คือการทำความสะอาดเปลือกไข่นั่นเองนะครับ ไข่ห่านที่จะนำมาฟักนะครับ จะต้องทำความสะอาดทันทีที่เก็บมาจากรังไข่นะครับ ต้องไม่มีมูลหรือสิ่งสิ่งสกปรกติดเปลือกไข่นะครับ ควรใช้กระดาษทรายเนี่ยหยาบนะครับ ขัดออกให้หมด อย่าใช้น้ำล้างโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะน้ำเนี่ยมันจะซึมเข้าไปในไข่ทำให้ไข่เนี่ยเสียหายได้ และจะทำอันตรายต่อไข่ภายในได้นะครับครับในขณะที่ทำความสะอาดไข่เนี่ยควรตรวจดูเปลือกไข่นะครับที่ที่บุบหรือร้าวด้วยนะครับ เพื่อคัดไข่เสียเนี่ยออกตั้งแต่แรกเลย ถ้านำไข่ที่สกปรกบุบหรือร้าวเข้าเข้าตู้ฟักไข่เนี่ยจะทำให้การเจริญเติบโตของเชื้อโรค ในสภาวะความร้อนในตู้ฟักไข่เนี่ยจะทำให้ไข่เน่าเสียนะครับ และส่งกลิ่นเหม็นภายในตู้ฟักและเกิดความสกปรกได้ ประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมามันระเบิดได้ก็มีนะครับ บางครั้งมันระเบิดเลยระเบิดแล้วก็มันก็สกปรกไปทั้งตู้ฟักเลยนะครับขั้นตอนที่สี่นะครับก็คือการรมควันเพื่อฆ่าเชื้อโรคนั่นเองนะครับไข่ห่านที่ได้รับการคัดเลือกไว้สำหรับฟักทุกๆฟองนะครับหลังจากทำความสะอาดเปลือกแล้วเนี่ยให้นำมารมควันเพื่อฆ่าเชื้อโรคที่เกาะติดอยู่บนเปลือกไข่นะครับโดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่าซัลโมเนลลานะครับซัลโมเนลลาเนี่ยซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ลูกห่านตายก่อนจะออกจากเปลือกไข่นั่นเองนะครับ โดยการรมควันไข่ห่านเนี่ยที่เก็บมาจากคอกเนี่ยก่อนจะนำไข่เข้าห้องเก็บไข่เนี่ยการรมควันเนี่ยมันจะต้องใช้ด่างทับทิม ยี่สิบ กรัมสารฟอร์มาลีน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สี่สิบ ซีซี นะครับ ต่อพื้นที่ตู้รมควันเนี่ย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็คือฟอร์มาลีนนะครับ ก็คือมันมันจะต้องใช้ทับทิม ยี่สิบ กรัม แล้วก็ฟอร์มาลีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สี่สิบ ซีซี นะครับ ต่อ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรนะครับ ในพื้นที่ของตู้ฟักไข่นั่นเองนะครับ วิธีทำนะครับก็คือชั่งด่างทับทิมนะครับ แล้วใส่ในชามกระเบื้องเคลือบ แล้วใส่ในตู้รมควันนะครับ เทฟอร์มาลีนลงไปในชามกระเบื้องเคลือบแล้วครับ แล้วรีบปิดตู้ทันทีนะครับระวังอย่าสูดดมควันฟอร์มาลินมาดีไฮด์นี้เข้าไปนะครับ เพราะว่าจะทำให้เยื่อหุ้มจมูกและตาอักเสบได้นะครับ ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีจากนั้นเปิดตู้รมควันนะครับ เพื่อระบายควันแล้ว จึงนำไข่เข้าเก็บในห้องเก็บไข่ สิ่งสำคัญคือห้ามรมควันไข่ที่ฟักไปแล้ว ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ และไม่รมควันไข่ห่านที่กำลังเจาะเปลือกไข่ออกนะครับ ก็คือฟักไข่ไปแล้ว ยี่สิบสองถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ย คือห้ามรมควันเด็ดขาด และไข่ที่กำลังจะออก คือเขากำลังจะเจาะออกเนี่ย ก็ห้ามรมควันเด็ดขาดนะครับ ทีนี้ขั้นตอนที่ห้าของการฟักไข่ในตู้ฟักนะครับ ก็คือการฟักไข่ห่านระยะที่ หนึ่งถึงสิบ วันของการฟักนะครับ ไข่ที่เก็บในห้องเก็บไข่เนี่ยจะต้องนำออกมาวางทิ้งอุณหภูมิภายนอกประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ก็คืออุณหภูมิห้องทั่วไปนะครับ ก่อนเข้าตู้ฟักไข่นะครับ แต่ควรระวังห้ามรมควันไข่ที่ฟักไปแล้ว ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ เพราะถ้ารมควันเนี่ยจะทำให้ไข่นะครับ เชื้อในไข่เนี่ยตายนะครับ ในช่วงที่อยู่ในตู้ฟักเนี่ยจะต้องมีอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาฟาเรนไฮต์นะครับกลับไข่วันละ หก ครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับในขั้นตอนที่ หก ในการฟักไข่ด้วยตู้ฟักไข่นะครับก็คือการกลับไข่นั่นเองนะครับ วางไข่ห่านในถาดฟักนะครับโดยนอนราบกับพื้นถาดโดยไม่มีลวดกั้นนะครับวางไข่ลงในถาดเต็มถาดเหลือช่องว่างประมาณให้ไข่ห่านเนี่ยได้สองฟองเพื่อให้ไข่นะครับกลิ้งไปกลิ้งมาได้เวลาเราเอียงถาดไข่นะครับการกลับไข่เนี่ยด้วยเครื่องฟักไข่นะครับ มันจะมีเครื่องอัตโนมัตินะครับด้วยเครื่องฟักไข่ที่เป็นเครื่องอัตโนมัติเนี่ยก็โดยการตั้งเครื่องกลับไข่ในถาดเอียงประมาณ สิบถึงสิบห้า องศานะครับไข่ห่านก็จะกลิ้งระยะทางเท่ากับไข่สองฟองนะครับถ้าเป็นเครื่องฟักไข่ธรรมดาเนี่ยสามารถกลับไข่ได้โดยใช้มือก็คือเราเนี่ยสามารถกลับไข่ได้เลยคือก่อนกลับไข่เนี่ยเราควรจะใส่ถุงมือที่สะอาดด้วยนะครับใส่ถุงมือนะครับก็คือไข่ใส่ถุงมือที่สะอาดแล้วก็ลูบนะครับลูบไปที่ไข่นะครับบนถาดนะครับให้ไข่กลิ้งนะครับหรือเคลื่อนที่ออกจากเดิมก็ได้นะครับหรือจะทำคันโยกให้ถาดเอียงตามองศาดังกล่าวก็ได้ก็คือ สิบถึงสิบห้า องศาเนี่ยนะครับในกรณีที่ไข่กลิ้งชนกันแตกหรือร้าวให้ลดความลาดเอียงลงนะครับเพื่อเพื่อปรับให้เอียงพอดีนะครับหลักการวางไข่ในแนวนอนเนี่ยคือทำอย่างไรให้ไข่ห่านนะครับเวลากลับไข่นะครับให้ไข่กลิ้งไปได้รอบตัวหรือสามร้อยหกสิบองศานะครับ แต่ถ้าใช้ไม้อัดเจาะรูก็จะทำให้พื้นที่ลื่นเกินไปนะครับไข่เนี่ยจะกลิ้งเร็วและทำให้เกิดแตกได้หรือร้าวได้นั่นเองนะครับ ในขั้นตอนที่ เจ็ด ในการฟักไข่ด้วยตู้ฟักไข่นะครับก็คือการฟักไข่ห่านในระยะที่สองก็คือที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด วันของการฟักนะครับในในวันที่ สิบเอ็ด ของการฟักจะนำออกมาจากตู้ฟักนะครับมาส่องไข่นะครับเพื่อหาไข่ห่านที่ไม่มีเชื้อและเชื้อตายออกนะครับ เมื่อส่องไข่เสร็จแล้วเนี่ยนำไข่ที่มีเชื้อเข้าตู้นะครับซึ่งตู้ฟักต้องเป็นตู้ที่มีระบบให้ความร้อนและระบบพัดลมแยกออกจากกันนะครับเพราะว่าในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด ของการฟักเนี่ยจะเปิดให้ความร้อนเป็นเวลานะครับแต่จะเปิดพัดลมตลอดเวลานะครับจะปิดพักอยู่ประมาณจะปิดพักในช่วง สิบสองนาฬิกาครบหนึ่งชั่วโมงเวลา สิบสามนาฬิกาเนี่ยจะทำการพ่นน้ำนะครับที่ไข่ห่านทุกฟองนะครับให้เปียกแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับเมื่อถึงเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับจึงปิดตู้แล้วเปิดระบบให้ความร้อนทำเช่นนี้ทุกวันนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ของการฟักนะครับอุณหภูมิของตู้ฟักเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยองศาฟาเรนไฮต์นะครับการกลับไข่นะครับควรกลับอย่างน้อยวันละหกครั้งนะครับจะทำให้เชื้อไข่เนี่ยไข่ที่มีเชื้อเนี่ยที่มีเชื้อแล้วเนี่ยจะฟักออกตัวได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับขั้นตอนที่แปดนะครับการฟักไข่ห่านในระยะที่สามนะครับที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด วันของการฟักนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด ของการฟักนะครับจะนำไข่ออกจากตู้ฟักไข่นะครับเพื่อนำมาส่องหาไข่เชื้อที่มีเชื้อนะครับที่มีเชื้อแข็งแรงนะครับแล้วก็นำเข้าตู้เกิดใหม่ก็คือเอาออกจากตู้ฟักแล้วก็เอามานำเข้าตู้เกิดใหม่นะครับคือเราจะส่องดูก่อนนะครับว่าไข่เนี่ยมีเชื้อหรือเปล่านะครับไข่ที่เชื้อตายไปแล้วเนี่ยจะนำออกไปให้หมดเลยนะครับการนำไข่ที่มีเชื้อเข้าตู้เกิดใหม่เนี่ยจะใส่ถาดนะครับโดยวางไข่ในแนวนอนในช่วงนี้นะครับจะไม่มีการกลับไข่หรือพ่นน้ำแต่อย่างใดนะครับหยุดการกลับไข่แล้วก็หยุดการพ่นน้ำทันทีนะครับอุณหภูมิตู้เกิดเนี่ยใช้อุณหภูมิอยู่ที่ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้า องศาฟาเรนไฮต์นะครับไข่ห่านที่จะฟักออกได้ดีเนี่ยควรจะมีช่องอากาศภายในฟองไข่นะครับเท่ากับหนึ่งในสามของฟองไข่นะครับ ตู้เกิดนะครับควรแยกออกจากตู้ฟักนะครับไม่ควรใช้ตู้เดียวกันนะครับเพราะว่าถ้าควบคุมอุณหภูมิความชื้นไม่ดีเนี่ยจะทำให้ลูกห่านเกิดน้อยลงนะครับและที่สำคัญคือไม่แข็งแรงและทำให้อัตราการตายเนี่ยสูงนะครับในช่วงสัปดาห์แรกของการเลี้ยงนะครับ ลูกห่านเนี่ยครับจะเจาะเปลือกออกในวันที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการส่องไข่นะครับการส่องไข่เนี่ย การส่องไข่คือคือวิธีการตรวจดูว่าไข่ฟองไหนมีเชื้อไม่มีเชื้อและฟองไหนเชื้อตายนะครับ การส่องไข่เนี่ยควรทำในห้องที่มืดโดยใช้ที่ส่องไข่ส่องดูนะครับหรือจะเอาไข่มาส่องกับแสงสว่างดูก็ได้หรือจะใช้ไฟฉายส่องก็ได้นะครับควรส่องดูสองครั้งนะครับครั้งแรกเนี่ยเมื่อไข่ฟักไปแล้วสิบวันนะครับแล้วก็ส่องครั้งที่สองเนี่ยเมื่อครบยี่สิบแปดวันหรือเหลือสามวันก่อนกำหนดออกเป็นตัวนั่นเองนะครับเมื่อส่องไข่ดูครั้งแรกเนี่ยพบไข่ไม่มีเชื้อหรือไข่เชื้อตายนะครับจะต้องนำออกไปจากตู้ฟักทั้งหมดนะครับเพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนต่อการฟักไข่ที่มีเชื้อนะครับไข่ที่ไม่มีเชื้อจะมองเห็นเหมือนไข่ธรรมดาไข่เชื้อตายจะมีจุดดำติดอยู่กับเยื่อเปลือกไข่นะครับซึ่งจะมีวงเลือดปรากฏอยู่ให้เห็นนะครับส่วนไข่ที่มีเชื้อจะเจริญเติบโตและเห็นเป็นจุดดำที่ส่วนท้ายของไข่นะครับใกล้กับช่องอากาศและมีเส้นเลือดกระจายนะครับออกไปรอบๆจากจุดนี้นะครับเมื่อส่องไข่ครั้งที่สองนะครับจะส่องไข่ฟักไปแล้วยี่สิบแปดวันจะพบจะพบไข่เชื้อที่เจริญและก็ไข่เชื้อตายนะครับ ไข่ที่เชื้อเจริญสมบูรณ์ดีเนี่ยและกำลังฟักออกเป็นตัวเนี่ยจะเห็นเงาสีดำทึบแล้วครับและมีการเคลื่อนไหวของลูกห่านอยู่ภายในไข่นะครับช่องอากาศเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งในสามหรือหนึ่งในหนึ่งในสองของฟองไข่นั่นเองนะครับส่วนไข่เชื้อตายเนี่ยจะเห็นเป็นเส้นเลือดที่หยุดการเจริญนะครับหรือเจริญแบบไม่สมบูรณ์ช่องอากาศไม่เพิ่มขึ้นหรือหากเห็นเป็นจุดสีดำทึบแต่ไม่มีการเคลื่อนไหวของลูกห่านเนี่ยนี่คือไข่เชื้อตายนะครับ